เกี๊ยวหมูน้ำตราซีพี
กลับเข้าสู่นักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together กับคำถามข้อที่ 2 ไปไหนกันต่อดีครับพี่อาร์ม
ไปต่อที่ประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามครับ
การเดินทางไปยังประเทศเวียดนามครั้งนี้ เราจะล่องสู่หัวเมืองทางตอนใต้อย่างโฮจิมินห์ซิตี้หรือนครโฮจิมินห์แต่สำหรับคนท้องถิ่นแล้ว พวกเขามักภูมิใจที่จะเรียกว่าไซง่อนซะมากกว่า แต่ไม่ว่าเมืองนี้จะมีชื่อเรียกอีกสักกี่ชื่อ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักและจดจำเมืองนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือ การเป็นเมืองท่าสำคัญของเวียดนาม จนได้ฉายาว่าเป็นไข่มุกแห่งเอเชียตะวันออกนี่แหละครับนับตั้งแต่อดีต เมืองไซง่อนซึ่งตั้งอยู่บริเวณ ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำคือ ศูนย์กลางทางการค้าของเหล่าพ่อค้าชาวจีน ชาวญี่ปุ่น และชาวยุโรป โดยการล่องเรือมาตามลำน้ำไซง่อน เพื่อเดินทางไปยังเมืองโชลอน ตลาดกลางศูนย์รวมของสินค้านานาประเทศ และเมื่อเวลาผ่านไปเมืองโชลอนแห่งนี้ก็กลายเป็นเมืองที่คนจีนอพยพมาค้าขาย และตั้งรกรากถิ่นฐานถาวร จนปัจจุบันกลายเป็นแหล่งชุมชนคนเวียดนาม เชื้อสายจีน หรือย่านไชน่าทาวน์แห่งเมืองโฮจิมินห์นั่นเอง นอกจากจะเป็นเขตที่โดดเด่นทางวัฒนธรรม และความเชื่อตามแบบฉบับคนเชื้อสายจีนแล้ว เขตโชลอนนี้ยังคงความสำคัญในฐานะของการเป็นศูนย์กลางทางด้านค้าขาย เหมือนอย่างเช่นที่ผ่านมานับร้อยร้อยปี ดูได้จากขนาดของตลาดค้าส่ง ขายปลีกขนาดใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเขต โดยตลาดแห่งนี้มีชื่อว่า บินเถ ตลาดบินเถมีลักษณะอาคารรูปทรงแบบจีน โดยภายในอาคารสองชั้นแห่งนี้ ได้รวบรวมเอาสารพัดสารพันสินค้า ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ ขอย้ำครับว่า ตลาดแห่งนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการจริง ๆ และที่สำคัญราคาถูกอีกด้วยล่ะครับ โดยในแต่ละวันตลาดแห่งนี้จะคลาคร่ำไปด้วยเหล่าพ่อค้าแม่ขายที่มาเลือกซื้อสินค้าเพื่อไปขายต่อ รวมทั้งเหล่านักท่องเที่ยวที่มาหาซื้อของฝากของที่ระลึกกันไม่ขาดสาย นับว่าเป็นตลาดที่มีเม็ดเงินสะพัดหมุนเวียนไม่น้อยเชียวครับ แต่อีกหนึ่งความน่าสนใจที่เราได้ทราบจากตลาดแห่งนี้นั่นก็คือ ถ้าหากวันไหนกิจการค้าขายไม่ค่อยดี พ่อค้าแม่ขายที่นี่จะต้องแก้เคล็ดด้วยวิธีการบางอย่าง เพื่อให้ค้าขายดีขึ้น ได้เวลาที่น้องๆจะต้องลองทานกันดูแล้วล่ะครับว่า แม่ค้าชาวเวียดนามนั้นเขามีวิธีแก้เคล็ดเรื่องค้าขายกันอย่างไร
มาลองดูกันดีกว่าว่าทีมสีน้ำเงินครับ สุรศักดิ์ว่าไง
ที่เราเห็นใน VTR เมื่อกี้จะมีภาพศาลเจ้าอยู่นะครับ ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะเอาของที่ตัวเองขายอ่ะ ไปถวายบ้าง แล้วก็ขอพรแบบบนอะไรเงี้ยขอให้ขายดีขึ้น มันดูเหมือนเป็นยุทธวิธีที่ระบายของของตัวเองออกไปบ้างอะ
อ๋อ
คือไงว่าขายไม่ดีก็ฝากให้เจ้ากินว่ากัน
ตาย
อาจจะทำให้คนเห็นนะ คนเดินผ่านเห็นของเราแล้วก็มาซื้อหรือเปล่า
ใช่พอเห็นเอ้ยขนาดเจ้ายังกินเลย
อ่ะคนอื่นบ้างครับผม
ก็จากเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าถ้าขายไม่ได้ใช่ไหมครับ จะทำยังไง ก็เมื่อกี้มีเพื่อนบอกมาว่า ก็ซื้อร้านข้างๆกันเองครับผมงงไหมฮะก็แบบว่าร้านนี้ขายไม่ได้ร้านข้างๆก็มาซื้อร้านเราแล้วเราก็ไปซื้อร้านข้างๆฮะ
อย่าถามว่างงไหม
ถามว่างงไหมฮะ
ก็เป็นยุทธวิธีการขายอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดไม่มีลูกค้ามาซื้อเราเลย ร้านข้างๆก็ซื้อเราเราก็ซื้อร้านข้างๆก็ขายได้ครับ
อ๋อ
ครับผม
มาลองฟังพี่แพรบ้าง
สิ่งที่แพรคิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายที่ประเทศเวียดนาม คิดว่านะคะต้องมีการถวายน้ำค่ะ น้ำเนี่ยมันก็มีความหมายถึงแบบ ความคล่องตัว ถ้าสมมติเราถวายน้ำไปใช่ไหมคะมันก็อาจจะหมายถึงว่าการค้าขายเราก็จะได้คล่องตัวตามไปด้วย
อ๋ออ้าวสีแดงครับ
เขาเชื้อสายจีนใช่ไหมคะ เขาก็มีความเชื่อว่าถ้าเผาของไปให้บรรพบุรุษเนี่ยบรรพบุรุษก็จะได้ใช่ไหมคะ เขาก็อาจจะเผาของในร้านเนี่ยที่ขายเนี่ยให้บรรพบุรุษแล้วก็ให้บรรพบุรุษเนี่ยมาช่วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
สมมติขายอะไรดีสมมติ ขายตู้เย็นฮะ ขายตู้เย็นแล้วก็ยกตู้เย็นแล้วก็เผาโยนลงไปแล้วเผาให้เลยอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นนะคะ
พี่รอนล่ะครับ
ของผมนะ ผมคิดถึงเขาเรียกว่าตามหลักวิธีการแก้เคล็ดใช่ไหมครับผมคิดว่าถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยร้านขายไม่ดีครับ ผมถ้าเกิดผมเป็นเจ้าของร้านเนี่ยผมก็จะเขาเรียกว่า เอาเงินตัวเองซื้อของตัวเองครับเหมือนให้มีระบบการซื้อของเกิดขึ้นเพื่อให้แก้เคล็ดนะครับก็คือเอาเงินซื้อของตัวเอง
ซื้อเสร็จปั๊บ
ใช่ครับแล้วก็จะมีทีเนี้ยพอแก้เคล็ดเสร็จปั๊บลูกค้าก็จะมาซื้อเยอะเลย
อ๋อเอ้ยไอเดียนี้ฉลาดนะ
แล้วถ้าไม่มีลูกค้ามาซื้อล่ะ
ก็
นอกจากว่าเราซื้อของมาขาดทุนยังไม่ต้องมาซื้อของตัวเองขาดทุนเพิ่มอีก
เป็นเขาเรียกว่าแก้เคล็ดไงครับแก้เคล็ดเป็นความเชื่อเป็นหลักความเชื่อที่แบบ
มาลองฟังกันดีกว่า เพราะว่าดาราคิวของเราเนี่ยเขาไป research ไปหาข้อมูลและทั้ง 3 ตัวเลือกนี้ แม่นมากๆ มาลองฟังก่อนเลย พี่เกดครับ
โอ้ยข้อนี้จบที่เกตเลยขอบอกดูจากฮวงซุยบนหน้าแล้ว
ช่วย
ดูจากหน้าแล้วรู้เลยว่าพี่อ่ะ อาหมวยบ้านอยู่เยาวราชเลยใจกลางเยาวราชขายของบรรพบุรุษโรสมเพามาจากจีนเลย วิธีการแก้เคล็ดของคนจีนเนี่ยคือถ้าวันนี้ดวงไม่ดี ก็ปิดร้านแล้วเปิดใหม่เขาก็เลยมีวิธีการแก้เคล็ดง่ายๆโดยการแบบแค่ปิดไฟปิดแอร์ปิดพัดลมแล้วก็ปิดไอประตูเหล็กอะขึ้นลงมาครึ่งหนึ่งก็พอทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที ถือว่าแก้เคล็ดเสร็จแล้วก็ทำการเปิดร้านเหมือนเดิมอ่ะเฮงเฮงเฮงเข้ามาเลย
เปิดไฟเปิดแอร์เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ข้อ A ครับ ยืนยันไปก่อนนะพี่เกดบอกว่าปิดแล้วเปิดง่ายๆเลยนะฮะคราวนี้มาฟังพี่เอบ้าง
วิธีการแก้เคล็ดของเขาคุณเห็นไหมส่วนมากคนจีนเนี่ย
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ตรุษจีนเชงเม้งเขาจะมีการเผากระดาษ
เชงเม้งค่ะบอด
แปลว่าวิธีการแก้เคล็ดคือ
การเผากระดาษผมมีวิธีการครับสมมติว่าขายของไม่ดี
ครับ
ขายไม่ดีแล้วเว้ยวันนี้เว้ยไปแล้วว่าตีว่านี่แก้เคล็ดแก้เคล็ดเนี่ยเอาถังมาวางตรงนี้ปุ๊บ
เผาเลย
เผาปุ๊บเนี่ยไปละขอให้สิ่งไม่ดีนะ ไปกับอัคคีอังนี้ สิ่งไม่ดีก็ขอให้โปกหมกไป
อ๋อพี่เอหนูที่เคยเห็นว่าเขาเผาเสร็จแล้วเขาต้องข้ามกระดาษด้วยป่ะคะ
ใช่
ว่าก็จะข้ามอย่างนี้ปั๊บดิ นี่
มาทำท่านี้เหรอครับ
ครับผมมันเป็นการไล่ที่เสด็จตั้งไล่ออกไปครับ
อ๋อ
อ้าวข้อ B ครับ ไปต่อกันที่ข้อ C กันต่อเลยครับพี่ไข่มุกครับ
คะ
มีวิธีการอีกไหม
มันต้องใช้กับดักด้วง
นี่เคยมีอะไรกับด้วง
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อาจจะแปลกนิดนึง แก้เคล็ดมันต้องแปลกๆ คือการถอดชุดชั้นในและเอาไว้ในร้าน ใส่อย่างนี้ใส่ไว้เขาใส่ไว้แล้วเขาก็ถอดออกมา แต่ว่าอย่าถอดกลางแจ้ง
คือแอบไปถอด
แอบไปถอดแล้วเอาไว้ในร้าน แล้วพอมีลูกค้ามาประเดิมเจ้าแรก
ครับ
ใส่ต่อ พอใส่ต่อปุ๊บวันนั้นจะขายดีไปเทน้ำเทท่า มองเจียนเจียนเปียนเปียนเจือหน้าจงไปใส่ก่อนเก็บไล่ใส่ก่อนใส่ก่อน
อ้าวมาดูกันครับน้องๆคิดว่าข้อใดที่น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับถ้าคิดแล้ว กดครับ
มีข้อ2
ตอนนี้ครับได้เวลามาดูกันแล้วว่าน้องๆทั้งสองทีมคิดว่าข้อใดคือคำตอบที่ถูกต้องครับมาดูกัน น้องๆสีน้ำเงิน เลือกใส่กรอุ้ยกัน16คนครับ
ทำไมไม่มีใครสนใจการเผากระหลาของกู
มาฟังเฉลยกันครับ ว่าวิธีการแก้เคล็ดเรื่องค้าขายที่เวียดนามพ่อค้าแม่ค้าเขาจะ ข้อ B ครับเผากระดาษ
แหมต้องบอกว่าเป็นวิธีแก้เคล็ดที่คงจะพบได้เฉพาะที่เวียดนามนี่แหละครับงั้นเราไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมกันดีกว่าครับว่าแล้วการแก้เคล็ดด้วยการเผากระดาษนั้นจะมีวิธีการอย่างไร
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าในเวียดนามเวลาขายของไม่ได้นะครับแล้วก็เขาก็จุดไฟและเดินข้าม3 ครั้ง ให้ โชคลาภจะมาขายเขาขายได้ดีนะครับนี่นะเป็นความที่ถือของชาวเวียดนามแม่ค้าทุกๆร้านแก้ความซวยนั่นเอง
โอ้ ผ่านไปแล้ว2ข้อนะฮะสีแดงนำอยู่แค่13-10ครับ ยังตามทัน ยังตามทันมาดูกันดีกว่าครับข้อสุดท้ายของเราแล้วครับดูซิว่ามีอะไรมาฝากกันไปที่ประเทศสหพันธรัฐมาเลเซีย
วันนี้พาทุกคนไปยังสหพันธรัฐมาเลเซีย ไปทำความรู้จักกับจัตุรัสดัตช์อันเลื่องชื่อที่รัฐมาลากา มาลากาเป็นดินแดนที่สายลมตะวันออกกับสายลมตะวันตกมาบรรจบกัน เอื้อให้ดินแดนแห่งนี้มีชัยภูมิเหมาะแก่การเป็นเมืองท่าค้าขาย เมืองมาลากานั้นรุ่งเรืองที่สุดในต้นศตวรรษที่ 16 ในฐานะเป็นเมืองจัดเก็บสินค้า และด้วยความที่เป็นชัยภูมิที่เหมาะสมเช่นนี้ เมืองมะละกาจึงถูกล่าอาณานิคมโดยชาติตะวันตกมาตลอด จนกระทั่งมาเลเซียได้ประกาศอิสรภาพในปีคริสตศักราช 1957 เมืองมะละกาจึงเป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นของสหพันธรัฐมาเลเซียอย่างแท้จริง รัฐมะละกามีจุดเด่นอยู่ที่สิ่งปลูกสร้างที่รายล้อมไปด้วยสถาปัตยกรรมตะวันตก ซึ่งที่จัตุรัสแดงแห่งนี้เคยเป็นแหล่งชุมชนของชาวดัตช์ในช่วงศตวรรษที่ 16 ถึง 17 มาเริ่มกันที่อาคารสตัตทิลซึ่งเป็นศาลาว่าการก่อสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1650 สำหรับเป็นที่พักของผู้ว่าการและคณะเจ้าหน้าที่ชาวดัตช์ซึ่งเชื่อกันว่าอาคารนี้เป็นอาคารของชาวดัตช์ที่เก่าแก่ที่สุดในดินแดนตะวันออก ในส่วนของบริเวณใจกลางจัตุรัสเป็นลานน้ำพุสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1904 เพื่อถวายแด่ราชินีวิกตอเรียของอังกฤษที่ครองราชย์ในปีคริสตศักราช 1837 และหอนาฬิกาที่สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1886 ณ จัตุรัสแดงแห่งนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดของรัฐมาลากา ที่นักท่องเที่ยวจะต้องเดินทางมาเยี่ยมเยียนสักครั้งในชีวิต และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือ โบสถ์ไครสต์เชิร์ชเริ่มสร้างขึ้นเมื่อปี 1741 เพื่อฉลองการยึดครองมะละกาครบรอบ100 ปีของชาวดัตช์เป็นสถาปัตยกรรมดัชยุคศตวรรษที่ 18 ที่มีทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผนังหนา ฐานกำแพงหินแกรนิตสีแดง และกระเบื้องหลังคาแบบดัชคานหลังคาแต่ละคานตัดจากไม้ทั้งท่อน และในขณะที่เดินชมความงดงามของโบสถ์ไครสต์เชิร์ชอยู่นั้น พี่ไอน์สไตน์ก็สังเกตเห็นตู้เล็กๆ สีแดงที่ฝังอยู่ในกำแพงโบสถ์แห่งนี้ น้องๆทราบไหมครับว่าตู้เล็กๆนี้มีไว้เพื่ออะไร
มาไล่ทีละคนดูซิว่ามีไอเดียอะไรบ้างครับ
อ่ะใครมีไอเดียอะไรบ้างครับ
มาเลย
ใครยังไม่ตอบ
ใส่อะไรดี
จะเก็บไว้ใส่ความผิด หรือเขียนสิ่งที่กระทำผิดไป เพื่อสารภาพบาป อะไรอย่างนี้ใส่ในกล่อง
สารภาพบาป
คนอื่นล่ะ
อาจจะเป็นกล่องรับความคิดเห็นของคนที่มาเข้าโบสถ์นะครับแบบว่าอยากให้เมืองเป็นยังไงรูปแบบไหนก็เขียนไว้เพราะเห็นว่ามีกุญแจล็อกอยู่ ก็จะเวลามีนัดประชุมหรือทุกวันอาทิตย์ที่เข้าโบสถ์กันก็อาจจะเอามาออกมาอ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือเสนอไอเดียเขาเรียกกล่องรับคำติชมแนะนำ
ใช่
สุดท้ายแล้วนะเขาตัดสินเลยนะ
ข้อสุดท้ายนะมีใครเสนอได้อีกนะ
ดีไหมอ่ะข้างบน
อาจจะเป็นส่งจดหมายถึงคนตายอะไรประมาณนี้
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่
ใช่ไหม
ส่งจดหมายถึงคนตาย
ใช่ค่ะเชื่อบอกว่าแบบว่าเราอาจจะคิดถึงเขาอะไรประมาณนี้ก็เลยส่งให้เผื่อคนตายจะได้อ่าน
อันนี้มองมาทางพี่อาร์มหรือมองข้ามไปที่พี่ไข่มุก เดี๋ยวนะ มันตรงกันไง ส่งจดหมายให้
คนตาย
ให้คน
เดี๋ยวก่อนดิ
มาลองฟังหัวหน้ากันบ้างนะน้องรอน
ผมคิดว่าน่าจะเป็นกล่องรับบริจาคเงินเลยครับ เพราะว่าเห็นมันมีตัวเขาเรียกว่ากุญแจล็อกอยู่ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นตู้ที่เอาไว้บริจาคเงินครับเอาไว้ทนุบำรุงเรื่องของโบสถ์หรือว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆที่มันเขาเรียกว่าต้องซ่อมแซมครับ
บูรณะ
ครับ
ตู้รับบริจาค
ครับ
ง่ายๆเลยนะฮะใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะ
ใช่แล้วครับ
เพราะตอนนี้สีน้ำเงินกำลังเครียดอยู่เลยนะฮะ
เราระดมความคิดค่ะ
แล้วระดมออกมาว่า
ต้องขอให้ฟังความคิดแรกค่ะ
ครับ
ก็คือตู้เห็นตู้มันมีอยู่2ตู้อาจจะเป็นตู้เบรกเกอร์ไฟก็ได้เพราะว่า ทั้งโบสถ์ถ้ามันต้องล็อกกุญแจด้วยไงเมื่อกี้เห็นล็อกกุญแจด้วยถ้ามันสำคัญมากขนาดนั้นก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเผื่อทำประกอบพิธีอยู่แล้วถ้าไฟดับขึ้นมาทั้งโบสถ์ไงก็เลยต้องสำคัญมาก
ถามหน่อยได้ไหม
ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
สมัยสังคมเปิดได้คุณได้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เป็นอะไรก็ช่างคนเราเป็นอะไรก็ช่างขอเป็นคนดีจบ
มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมองออกปากดิปากขวาที่เขาอยู่
ไอเดียแรกเป็นตู้เก็บอุปกรณ์ไฟ
ค่ะ
ต่อมาครับ
สำหรับหนูนะคะหนูคิดว่ามันเป็นตู้สารภาพรักค่ะเพราะว่าจากในวิดีโอเนี่ยมันมีทั้งหมด2ตู้ใช่ไหมคะมันน่าจะแบ่งไว้สำหรับชายแล้วก็หญิงซึ่งกล่องมันเป็นสีแดงถูกไหมคะมันน่าจะแสดงถึงความรัก
ครับ
ก็เลยคิดว่าแบบเหมือนเข้ามาบ่นแล้วอาจจะแบบชอบเขาแบบปิ๊งกันตอนได้ยินเขาร้องเพลงเพราะว่าเขาชื่อร้องเพลงไพเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบชอบแต่ว่าไม่กล้าเปิดเผยก็เลยแบบเอาไปใส่ในกล่องนั้นไว้อะค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราอยากบอกน้องคนข้างๆหรือเปล่า นะคะอ่ะพี่แพรล่ะ
ของแพรตอนแรกมองคล้ายๆกับน้องฝั่งหนูนะคะว่าน่าจะเป็นการเขียนคำสารภาพบาปแต่ว่าในเมื่อน้องเขาตอบมาแล้วเราต้องมองต่างค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการเขียนข้อความส่งสารถึงพระเจ้าอาจจะไม่ได้เป็นการสารภาพบาปแต่อาจจะเป็นการขอพรค่ะ
หลายไอเดียมากเลย เยอะมากจริง มาลองฟังพี่ๆบ้างดีกว่า
ค่ะ
พี่เกตครับ
จริงๆ ข้อนี้ไม่ต้องคิดเลย อยู่ในโบสถ์มันก็ต้องเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนา
ครับ
แล้วแบบเนื่องจากชาวดัตช์เนี่ยเข้ามายึดมาเลเซียนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วจัตุรัสแดงเนี่ยมีโบสถ์และโบสถ์ไครสต์เชิร์ชเนี่ยเป็นโบสถ์แห่งเดียวที่สามารถให้คนเข้าไปประกอบพิธีกรรมได้ เอาไว้เขียนคำสารภาพบาป
โอ้ เป็นโบสถ์ตรงกลางแห่งเดียวยิ่งใหญ่
ใช่แล้วแบบพอจำนวนคนชาวคริสต์มันเพิ่มมากขึ้นหลวงพ่อไม่พอบาทหลวงไม่พอ ก็เลยต้องมีตู้เอาไว้เนี่ยให้เราเขียนคำสารภาพบาปแบบสะดวก แล้วก็ไม่อายหลวงพ่อด้วยเวลาทำบาปอะไรมา
เขียนมาก่อน
เขียนก่อนแล้วก็หยอดลงไป ไม่จำเป็นต้องมีบาทหลวงมายืนฟังและ
อ้าวล่ะครับ ง่ายๆเลยตรงตัว
ง่ายๆ
ศาสนาคริสต์ก็ต้องตรงๆ
ใช่
A ครับ ใส่คำสารภาพบาปอ้าวมาต่อที่ข้อ B ครับพี่เอครับ
เนื่องจากว่าคุณปู่ของแดดผมเนี่ย
ครับผม
ก็มีเชื้อสายทางดัตช์เหมือนกัน คือผมเป็นคนว่าเชื้อสายผสมครับ เป็นลูกครึ่ง คุณพ่อเป็นชาวโคราช คุณแม่เป็นคนนครราชสีมา
ครับ
ที่เดียวกันครับ
ที่เดียวกัน
เอาเหรอ เห็นว่าคนละชื่อ <laughs> ว่าเพื่อฟังว่าผมคิดว่านะฮะไอ้ตู้แดงๆเนี่ย ผมคิดว่าที่ไหนมีโบสถ์มีสถานที่ย่อมมีความเสื่อมโทรมและต้องมีการทะนุบำรุง
ครับ
อย่างน้อยสีเสริมมันเริ่มจาง หรือว่านกขี้ใส่เปอะหรือว่าหลังคาแตก มันก็ต้องมีการซ่อมบำรุง ซึ่งทุกวันนี้จะวางไว้เฉยตู้บริจาคหายขโมยเยอะทุกวันนี้เอาจากตัวผมเป็นหลักเลยนะไปทำบุญเนี่ย ไปวัดเนี่ย3 ครั้งรองเท้านี่3 คู่เลยนะ
คือทำไมครับ
ผมเอามา
ว้าย
ไม่รู้ใครก็ทำหายผมเลยเก็บไว้ก่อนแล้วไปบอกทีหลัง ตู้จะโดนยกเรื่อยบริจาคปุ๊บตู้หาย เลยมีการฝังปูนเอาไว้เพื่อกันขโมยครับ
อ๋อ
เวลาใครมาใส่ตังค์ปั๊บเนี่ยใช่ไหมฮะมันงัดก็ไม่ได้เพราะมันอยู่ติดปูน
ต้องมีกุญแจ
นอกจากคุณจะทุบทั้งตึกทั้งแผงไปทั้งกำแพงเลยได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ครับผมนะฮะผมเชื่อว่าเป็นตู้บริจาคเงินๆตู้รับบริจาคเงินครับ
ง่าย แต่ถ้าคิดว่ายังไม่ใช่นะฮะมันน่าจะพิเศษกว่านั้น ลองมาฟังพี่ไข่มุก
อยากฟังมากๆเลยค่ะ
อยากฟังทุกคนรอฟังครับ
มันคือตู้ร้องเรียน คืออย่างเงี้ยใครทำความผิดเนี่ย สมมติเราไปเห็นอย่างเงี้ยเล็ก ๆ น้อยๆก็ถือว่าผิด
ครับ
เราไปเห็นแต่เราถ้าเกิดเราไปแจ้งตำรวจแล้วมันเห็นหน้าเราอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาหน้าเราใช่ไหมคะเขาก็เลยทำตู้ร้องเรียนเนี่ยไว้ เพื่อใครเห็นคนผิดแล้วเขาก็เอาไปใส่ตู้ไปใส่ตู้ว่าใครทำผิดแล้วก็ให้ดำเนินคดีกับคนนั้นได้
อ๋อ
ที่เขาไม่เอาไปตู้ร้องเรียนที่ไว้ที่ตำรวจเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เดี๋ยวโจรก็รู้สิใช่ไหมเขาเราเอาไว้ในโบสถ์
น่าสนใจ
ข้อ C ครับ พี่ไข่มุกยืนยันมาว่าง่ายกว่านั้น
เป็น ตู้ร้องเรียน
สุดท้ายแล้วแค่1คะแนนก็มีผลนะฮะ
อะไรแต่ก็หลอก
คิดดีๆนะครับ วิเคราะห์และ กดครับ
เอาละครับ แล้วน้องๆทางบ้านล่ะครับ คิดว่าเจ้าตู้ใบเล็กๆสีแดงนี้มีไว้เพื่ออะไร ลองคิดวิเคราะห์แล้วหาคำตอบไปพร้อมๆกันดู เดี๋ยวกลับมาฟังเฉลยด้วยกันนะครับ
ถ้าใช่ข้อนี้ น้ำเงินพลิกชนะไปเลย พลิกไม่พลิก ข้อ